สวัสดีครับ SC Channel นะครับมาแล้วครับผมก็วันนี้นะครับนำรถ tractor L4018SP Special นะครับรองรับ B20 นะครับมาให้ทางพี่ๆรับชมนะครับเนี่ยก็วันนี้มีสต็อกลงมานะครับ2คันนะครับ L40 นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ L5018SP นะครับก็ ลงมาสต็อกนะครับผมวันนั้นรีวิวตัว L50 ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะให้ดูตัว L4018SP Special กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับทางพี่ๆก็ตัวนี้นะครับตัว L4018 Special นะครับรองรับ B20 นี่นะครับผม Kubota L4018 Special นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพรวมกันก่อนนะครับผม นี่ยังไม่ได้ประกอบหลังคานะครับเพราะว่ารถเพิ่งมาลงสต็อกนะครับ ราคาตัวนี้ก็ในส่วนของราคานะครับ L4018 นะครับอยู่ที่ 498,000 นะครับ ก็ราคาจะปรับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นทางมุมด้านหน้านะครับ L4018 นะครับมาด้วยกับ โฉมหน้าแบบรุ่นใหม่นะครับแบบ multi-reflective นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นแบบสเตนเลสสีขาวนะครับ นี่แบบตัวใหม่มานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับแบบ multi-reflective นี่ครับผม ก็ถือว่าเป็น ดีไซน์ที่ใหม่ขึ้นนะครับ กับตัว รุ่น L32 L40 แล้วก็ L50 ในสไตล์แบบ SP Special รองรับ B20 นะครับ นี่ครับรองรับ B20 B20 นะครับ รองรับ Biodiesel B20 Biodiesel ก็เท่ากับว่าใช้ทั้งดีเซลแล้วก็ B20 ได้นะครับในตระกูลนะครับ L4018 ก็จุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของมือจับนะครับ ก็จะเพิ่มทางด้านขวามือให้กับทางลูกค้านะครับ แต่ถ้าเราขึ้น ไปที่บนรถนะครับก็แนะนำให้ขึ้นทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า จะมี ขาบันไดขึ้นอยู่นะครับ นี่นะครับขาบันไดอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ตอนขึ้นก็ไม่แนะนำให้กระชากพวงมาลัยนะครับให้ยึดตาม ที่มือจับรองรับไว้นะครับดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเผลอไป จับพวงมาลัยเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อ บูชคอพวงมาลัยได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น U-Box นะครับ ของคูโบต้านะครับที่ทำเข้ามาใหม่เดี๋ยวดู มุมท้ายหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นที่รองเสียบ หางลากนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูในกล่อง U-Box นะครับ กล่อง U-Box ก็เราก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยครับ กล่อง U-Box จุดเด่นในรอบนี้นะครับก็จะเป็นในของ SP Special นะครับก็จะมีสายชาร์จ ตรงนี้นะครับอยู่ที่รองรับอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายโทรศัพท์หรือว่าพวกพัดลมก็สามารถที่จะเสียบสายชาร์จได้นะครับ ก็หัวมันคล้ายๆกับ หัวในรถยนต์นะครับ นี่ครับผม สามารถปิดเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นที่วางขวดน้ำนะครับ วางขวดน้ำได้ นี่นะครับ สำหรับที่วางประแจเลื่อนนะครับควรวางประแจเลื่อนในพื้นที่จัดเก็บเพื่อป้องกันประแจเลื่อนกระแทกกล่อง เสียหายนะครับก็เป็นจุด แนะนำนิดนึงนะครับ ก็เราก็ตรงนี้เปิดได้เลยนะครับนี่นะครับเปิดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับกล่อง U-Box นี่ครับข้างในนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปอันนี้แค่ดึงออกมาได้นะครับ ใส่แจไว้ข้างล่างนะครับ นี่เราก็แค่ใส่ตรงนี้ ครับ ชั้นแรกและก็ชั้น2ข้างล่างนะครับ เป็นกล่อง U-Block นะครับ ก็ในเรื่องของการทำงานนะครับก็เชื่อมจากไฟฟ้าตัวนี้ลงมานะครับนี่ เข้าไปตรงนั้นนะครับ ในส่วนตรงกลาง ตรงนี้ก็เดี๋ยวกำลังเช็คอยู่กับทางห้องอะไหล่นะครับว่าสามารถที่จะซื้อ เพิ่ม เข้ามาใช้กับตัวแรกๆแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่ได้นะครับตรวจรองรับกันได้นะครับ 498,000 นะครับ L40 Kubota นะครับ Kubota L4018 Special 498,000 นะครับ ก็โอเคครับผม SC Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทางพี่ๆไว้ด้วยนะครับพี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม